มากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมามีหลายชุมชนเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของโรงเรียนที่ถูกยุบตัวเพราะว่ามีนักเรียนน้อยลงค่ะและวันนี้รายการทุกทิศทั่วไทยเราจะพาไปชมอีกหนึ่งชุมชนในจังหวัดตรังที่เขารวมตัวกันเข้าไปปรับปรุงพื้นที่เพื่อที่จะปลูกต้นแก้วมังกรขายค่ะโดยปลูกขายมานาน 5 ปีแล้วค่ะ พอได้รับการจัดสรรงบประมาณมาจำนวนหนึ่งแล้วก็เห็นว่าพื้นที่ของโรงเรียนบ้านยางงามที่ถูกปิดตัวลงไปเมื่อหลายปีก่อนถูกทิ้งร้างอยู่นายเรวัตบรรจงการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลนาท่ามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังก็เลยชักชวนลูกบ้านประมาณ 20 คนเข้าไปปรับพื้นที่ปลูกแก้วมังกรโดยใช้ชื่อกลุ่มแก้วมังกรบ้านยางงามเพื่อหารายได้เสริมให้กับคนในชุมชนแล้วก็ยังเป็นการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากกว่าที่ใช้เป็นเพียงแค่สนามกีฬาหรือทำประชาคมหมู่บ้านเท่านั้นค่ะ ในช่วงแรกก็ยังเป็นการทดลองปลูกดูก่อนค่ะว่าจะได้ผลหรือเปล่าโดยสั่งซื้อพันธุ์มาปลูกประมาณ100 กว่าต้นแต่พอเก็บผลผลิตออกมาขายก็เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะว่าแก้วมังกรของกลุ่มเป็นสายพันธุ์สีแดงเข้มอมม่วงผลใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีรสชาติหวานเข้มเลยปลูกเพิ่มขึ้นทุกปีจนตอนนี้มีแก้วมังกรทั้งหมดกว่า 400 ต้นค่ะและจะเริ่มเก็บผลผลิตขายได้ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมไปจนถึงตุลาคมของทุกปีส่วนเรื่องการตลาดก็ให้สมาชิกช่วยกันขายก็หมดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าผลผลิตไม่ได้มีมากจนต้องขายส่ง
ทางกลุ่มสมาชิกเนี่ยจะเป็นคนรับออเดอร์ สมาชิกแต่ละคนก็รับออเดอร์ไปคนละ20-30 กิโลอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปวางขายตามตลาด ถ้าจะไปวางขายตามงานได้บางครั้งก็ไปขายตามมีงานมีอะไรก็ไปออกบูธหน่วยงานราชการเชิญไปก็ ไปแต่ว่า มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเรากำหนดเวลาไม่ได้ว่าจะออกวันไหนวันไหน ครับ ครับมีออเดอร์ครับ ครับผม ลูกใหญ่นี่ประมาณ60 บาท ก็น่าจะไม่พอครับตอนนี้ออเดอร์สั่งมา ไม่มีขาประจำอยู่แล้วครับมีลูกค้าประจำเนี่ยเยอะ
สำหรับการปลูกและการดูแลก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่การเกษตรในการปรับปรุงคุณภาพดินและการทำปุ๋ยบำรุงต้นโดยไม่ใช้สารเคมีและปีนี้เก็บผลผลิตไปแล้วประมาณตันกว่าๆสร้างรายได้กว่า 90,000 บาทและคาดว่าผลผลิตที่เหลือไปจนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลจะทำเงินได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทและจากกระแสตอบรับดีก็ทำให้ผู้ใหญ่เรวัตกำลังมองหาช่องทางใหม่ในการเพิ่มพื้นที่ปลูกจะได้มีผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการค่ะ ในพื้นที่ตำบลนาท่ามใต้ก็ยังมีโรงเรียนบ้านพิกุลลอยอีกหนึ่งแห่งค่ะที่ถูกยุบไปนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ให้เกิดความคุ้มค่าในพื้นที่ของโรงเรียนร้างเหมือนอย่างเช่นที่โรงเรียนบ้านยางงามค่ะ